สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเกมที่ สิบ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่สเปเซียเปิดบ้านเสมอกับเจนัวไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากทางซาวาตอเล่ซิริกูของเจนัวเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไป ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมฮะทีมเยือนจะมาตีเสมอได้จากจุดโทษของโดมินิโกคริสซิโต เวเนเซียวันนี้ก็เปิดบ้านแพ้กับซาแลนิตาน่าไป หนึ่งสอง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากมัตเทียอารามูฮะ แต่ว่าทีมเยือนก็มายิงแซง สอง ลูกรวดจากเฟเดริโกโบนาโซลีและก็อันเดรียสเคียโบเน่นะฮะในช่วงท้ายเกมปาดหน้าคว้าสามแต้มไปได้ โดยที่ในเกมนี้เจ้าบ้านเหลือ สิบ คนด้วยนะจากอีธานเอบาดูที่โดนใบแดงไล่ออกไป ส่วนในคู่หนึ่งเอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะโตริโน่ไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของโอลิเวียชิลู นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง หก ทีมในตอนนี้เนี่ยเอซีมิลานขยับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงหลังจากเกิดเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด คะแนน โตริโนอยู่อันดับที่ สิบสอง มี สิบเอ็ด คะแนนเหมือนเดิม แล้วก็ทางเวเนเซียสเปเซียครับอยู่อันดับที่ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด มีทีมละ แปด คะแนน ส่วนเจนัวกับซาแลนิตาน่าก็อยู่อันดับที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ตามอันดับครับมีทีมละ เจ็ด คะแนนเหมือนกัน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นซิโร อิมโมบิเล่ที่ยิงไป แปด ประตู ส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมียูเวนตุสเปิดบ้านเจอซาสซัวโล ซามโดเรียพบอตาลันตา อูดิเซ่เจอเวโรนา ไกอารีเปิดบ้านเจอโรม่า เอมโปลีพบอินเตอร์ แล้วก็ลาซิโอจะเจอกับทางฟิออเรนติน่า ส่วนคู่สุดท้ายไปเตะคืนวันพฤหัสนี้ นาโปลีจะเปิดบ้านเจอโบโลญญา